วิธีใช้งานนาฬิกา3ลานนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่ได้อยู่บ้านหลายๆวันเนี่ยนาฬิกาน่ะมันเดินน่ะมันจะต้องหยุดแน่ๆนะฮะเพราะว่ามันจะเดิน ได้ประมาณ3วัน5วันนะฮะเพราะว่าเราจะไข ไม่เยอะนะฮะ ทีนี้ พอเวลามันหยุดเดินเนี่ย วิธีการตั้งนาฬิกาเราจะต้องหมุนให้มันหยุดตีทุกๆ15นาทีนะ เนี่ยทุกๆ15นาที เลข3เลข6เลข9เลข12เราจะต้องหยุดให้มันตีทุกครั้งนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตี ไม่ตรง quarter ของมันนะฮะ จนกว่าจะถึงเวลาจริงนะสมมุติว่าตอนนี้มันเป็น10โมงใช่ไหมฮะแต่ว่านาฬิกามันหยุดเดิน ไปตั้งแต่7โมงสมมุติเนี่ยนะฮะเราจะต้องตั้งเวลา10โมง15 10โมงครึ่ง10โมง45 11โมงอะไรเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่า จะถึง เวลา7นาฬิกาก็คือเป็นรอบของมันนะอย่าหมุนย้อนเข็มอย่าหมุนทวนเข็มใดๆทั้งสิ้นนะฮะนาฬิกานี่ก็คือจะห้าม หมุน ทวนเข็มนาฬิกาให้หมุนตามเข็มนาฬิกาได้จะ ไม่มีปัญหาใดๆนะฮะ นี่ว่าเวลาตั้งก็ง่ายๆนะก็คือหมุนไปเนี่ยฮะแล้วก็หยุดเดิน ทุกๆ15นาที มันก็จะตี15นาทีก็จะตี quarter หนึ่งนะฮะ แล้วก็ครึ่งชั่วโมงก็จะตี อีกชุดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะตี3ชุด อันนี้ก็จะตีชุดใหญ่เลยนะฮะ ก็จะตีทั้งเพลงแล้วก็พอเพลงจบก็จะตี เป็นชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงอะฮะ ก็จะตั้งเงี้ยไปนะฮะเวลามันหยุดเดินนะฮะอย่าหมุนย้อนอย่าหมุนทวนเข็มนาฬิกานะฮะ นี่แหละมันก็จะตี11นาทีนะฮะ ลูกตุ้มแกว่งก็ เวลาผมจะถอดออกไปนะแต่เวลาใส่ก็คือค่อยๆใส่นิดนึงให้เบามือนิดนึงคล้องลงไปนะฮะแล้วก็แกว่ง จับมันแกว่งเบาๆเนี่ยฮะแกว่งตามเนี่ยฮะตามติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรของมันไปเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่มีอะไร ครับผม